Authorize.
ไรเดอร์ออโต้ทีวี
โย
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
พวกเรา
พวกเรา ไรเดอร์ออโต้ทีวีครับ
ครับพ่อโตครับ
น้องตัวครับ
ครับ วันนี้คลิปเดียวได้สองซีรีส์เลย นั่นก็คือซีรีส์ไก่มุ
มุ
และ
ได้
ไดร
ได้
นะครับ อันนี้คือไอเทมสายสัมพันธ์พี่น้องไกมุได มันก็คือ ชิปคา ชิปฟรุต
พุท
และ
ล็อกซีได
ใช่ สองชิ้นนี้มาอยู่ใน ในมันเป็นไอเทมที่มาจากหนังโรงไกมุไดร war full throttle นะ มันมีมันมีสลับใช้กันในหนังด้วยนะไม่
ใช่
ไม่ใช่ทำออกมาขายอย่างเดียว สองชิ้นนี้ครับ มันวางขายคู่เลยนะ เป็นงาน ดี เอ็กซ์
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราพิเศษนิดนึงคือล็อคซีดเนี่ยเป็น ดี เอ็กซ์ จริง
ใช่แต่
แต่ว่าชิปคาเนี่ย
ค่ะ เป็น เอส จี
ใช่ เป็น เอส จี เป็น candy ว่าชิป ดี เอ็กซ์ เราขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอเค เราจะเริ่มฟังจากอะไรก่อนดี
เอ
ชิปคาก่อน
อ ชิบขาก่อน
โอเค ชิปฟรุตหรือชิปคาส้มเนี่ยครับ มันก็จะเป็นชิปคาสีส้มสวยงามแบบนี้ เป็นส้มตัดขาว เทา ถึงอันนี้มันเป็น candy เนี่ย แต่มันก็มีความคล้าย ดี เอ็กซ์ มากเลยนะ ต่างกันที่ลูกเล่นในการหมุนนะครับ มันก็จะฝืดนิดนึง ถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ มันจะคล่องๆหน่อย อ่ะพอหมุนออกมาปุ๊บนี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Drive แบบนี้นะครับ อือฮึ อ่ะนี่นะให้ดูข้างๆ ข้างหลังแบบนี้ สปอยเลอร์ รูปส้ม นี่นะ ข้างล่าง นี่ก็เป็นงานนี่ งานกระชับปอง ว่าจะเป็นตัวเป็น V V ศูนย์ สอง เจ็ด เป็นกระชับปองแบบนี้ครับ นะ อ่ะ นี่คือชิปคา ต่อไปก็ เอาไง ลองเลยไหมเบลสั่งเห็นไหมนี่คือ Type Speed ครับ สัญลักษณ์ก็เป็น S Speed โอเค เปลี่ยนยาง ชิฟฟุต
編み笠。和風だね。
Drive Type Foot on Stage ปล่อยไม้ตาย ฟรูดสุเย่
ดูดิ
อ่ะ ปล่อยไม้ตายอ่าฟูลทอทเทิล ฟูลทอทเทิลฟรุต นี่แหละครับ นี่คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดของ ชิปคาร์ไทฟรุตเวลาเล่นกับตัวเบลซังเนาะก็คือไดรเวอร์เบลซังแบบนี้ โอเค มาดูที่ไกมุ ดี เอ็กซ์ ล็อกซีกัน เรามาดูรุ่นพี่ใช้พลังรุ่นน้องไกมุใช้พลังล็อกซีดไดกลายเป็นไดอาร์ม
อืม
เฮลูกเนี้ยหน้าตาก็จะเป็นไดแบบนี้เลยเป็นหน้าไดสวยมากออกมาเป็นดำแดง ก็เป็น ดี เอ็กซ์ มีไฟทะลุไปตรงนี้ได้เปิดมาปั๊บก็จะเป็นเข็มขัดเบลซังกับ ชิปอ่าเป็นไทโดรอนนะรถรถประจำของไดแบบนี้ครับ ข้างหลังก็เป็นสีเทาลำโพงของตรงนี้ใส่ถาดสามก้อนเพราะว่าเป็น ดี เอ็กซ์ ลูกนี้มันพิเศษตั้งแต่เปิดเสียงเลย เราถึงต้องให้หันหลังให้ฟังแบบนี้นะ เนี่ยเหมือนเสียงสตาร์ทรถอ่ะเอาใหม่นะผมเปิดให้ฟังอีกทีนะครับ จ๋าไหมจ๋าไหมโต้ชอบไหม
ชอบชอบตั้งแต่ซื้อมาแล้วอ่ะ
โอเคอ่ะ ล็อคซีด ไดรฟ เนี่ย ดี เอ็กซ์ เนี่ยมีความพิเศษคือมันให้เสียงมาตั้ง หกเสียง นะครับ ฟังนะ เสียงรูดซิปเปิด แม็กแฟร์ Funky Spike Midnight Shadow ไทดรอน เห็นไหม นี่เป็นเสียงซิปปิดหกแล้วนะซิปเปิด แม็กแฟร์ อ่า Funky Spike Midnight Shadow ไทโดรอนซิปปิดหกเสียงอ่ะแจ๋วมากเลยอ่ะ เป็นลูกที่เสียงเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วครับโดยที่กดที่เป็น ดี เอ็กซ์ ที่กดเล่นได้เลยโดยไม่ต้องใช้เข็มขัดนะเพราะว่าปกติเสียงเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นเสียงของ Candy เสียง เอส จี ไง เคมาฟังกัน Drive นี่แหละครับ เสียงเซกุไดเวอร์ตอนที่เล่นกับล็อคซีดไดรไกมุก็จะเป็นไดรอาร์ม ไกมุสวมเกราะไดร ต่อไปปล่อยไม้ตาย ลูกนี้จะปล่อยไม้ตายได้แค่สามครั้งนะครับ คือฟันหนึ่งฟันสองฟันสามนะ ฟันหนึ่งครั้ง ฟันสองครั้ง ฟันสามครั้ง ถึงจะฟันสี่ครั้งก็มีเสียงไทยอีกโคขังเหมือนเดิม ลองฟังให้ดูนะ นี่แหละครับ คือเซนโกกุไดเวอร์ เล่นกับล็อคซีด ไดรไกมุจะแปลงร่างเป็นไกมุไดรอาร์มสวมเกราะของรุ่นน้องไดรแบบนี้เลย โอเค
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับกับการรีวิว ไอเทมสารสัมพันธ์พี่น้องไดรไกมุ ไดร ล็อคซีดไดร อ่ากับ ชิปคาไทฟุต
พุทธ
ก็ สวยอ่ะ
สวยมาก
สวยทั้งคู่ทั้งตัว ทั้งตัวล็อคซีดไดแล้วก็ ชิปคาแล้วก็เอฟเฟกที่ชิปคาให้กับเข็มขัดเบลซังเล่นนะ ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
แล้วก็อย่าลืม
กด Subscribe ให้พวกเราทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้ง
แฟนเพจ Facebook กับ riderauto TV กับใน YouTube ครับ
กด Subscribe กดติดตามไว้เลยมีคลิปใหม่ๆก็จะได้เห็นกันก่อนเลย โอเค พบกันใหม่โอกาสหน้า
เรือนี่เนี่ย เนี่ย